สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับโรงเรียนนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการคิดขั้นสูงกันค่ะ โดยโรงเรียนที่เรามานำเสนอวันนี้นะคะ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการ รับรองนะคะ ว่าเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการคิดขั้นสูงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนอำนวยศิลป์ค่ะ โดยโรงเรียนอำนวยศิลป์นะคะ ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับการรับรองสถานะจากมหาวิทยาลัยเอ็กซิเตอร์ประเทศอังกฤษนะคะ ให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมการคิดแห่งแรกในทวีปเอเชียได้เลย และได้รับการรับรองนะคะ ให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมการคิดที่มีความเชี่ยวชาญระดับสูงนะคะ จากศูนย์การศึกษา ด้านการคิดมหาวิทยาลัยเอ็กซิเตอร์ในพุทธศักราช 2560 ให้เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการคิดขั้นสูงนั่นเองค่ะ โดยการเรียนการสอนแบบส่งเสริมการคิดมาใช้นะคะ ด้วยความร่วมมือจากโรงเรียน King School นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ โรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยเป็นหนึ่งในโรงเรียนเพียง 11 แห่งแค่นั้นนะคะ ที่เป็นโรงเรียนส่งเสริมการคิดขั้นสูงนะคะ เพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่นอกสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ โดยโรงเรียนอำนวยศิลป์นะคะ ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ให้เป็น global citizen นะคะ โดยการนำเอานวัตกรรมการศึกษานะคะ ที่ถือได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในต่างประเทศนะคะ ก็คือ Thinking School มาใช้เป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาโรงเรียนนะคะ ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ โดยยึดมั่นแนวทางการพัฒนาแบบองค์รวม 4 ด้านนะคะ ก็คือด้านพุทธศึกษา พละศึกษา จริยศึกษา และหัตถศึกษานั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางด้าน EQ นะคะ ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ไม่ให้ถูกหลอมรวมไปกับ วัฒนธรรมต่างชาตินะคะ ที่จะเข้ามา เปิดประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ โดยจะมีการจัดการเรียนรู้นะคะ ภายใต้อำนวยศิลป์โมเดลค่ะ Thinking School นะคะ ก็คือนวัตกรรมการศึกษาล่าสุดนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นที่ยอมรับกันในระดับสากลเลย โดยครูผู้สอนเนี่ยจะเข้าไปมีหน้าที่ในการกระตุ้นพัฒนาการทางด้านความคิดของผู้เรียนนะคะ ให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ระหว่างครูและก็ผู้เรียน หรือผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ให้สามารถคิดวิเคราะห์สังเคราะห์สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งทำให้เด็กเหล่านี้ค่ะมีความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ในทุกสาระการเรียนรู้ ทดแทนรูปแบบการสอนแบบเดิมๆนะคะ ที่ครูเนี่ยเป็นเพียงผู้บรรยายให้เด็กฟังแค่นั้น โดย Thinking School นะคะไม่ใช่หลักสูตร แต่เป็นเทคนิควิธีการสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักการคิดเป็น รู้จักวิธีการคิดอย่างถ่องแท้ เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่สร้างสรรค์ นอกเหนือจากความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนเองค่ะ โดยเป้าหมายของโรงเรียนอำนวยศิลป์นะคะ คือต้องการที่จะยกระดับมาตรฐานการเรียนนะคะ การสอนให้เป็นโรงเรียน2ภาษามาตรฐานสากลนะคะ ซึ่งโรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยเขาเชื่อว่าการสร้างคนรุ่นใหม่ เพื่อให้ได้เป็น global citizen เนี่ยให้มีคุณภาพเพื่อรองรับสังคมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในวันหน้าเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการปลูกฝังวิธีการคิดอย่างเป็นระบบก่อน ควบคู่ไปกับการสอนจริยธรรมนะคะ เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยค่ะสามารถเป็นพลเมืองโลกนะคะ ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมได้ ไม่ใช่แสวงหาแต่ความสำเร็จด้านวิชาชีพเพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งโรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยยังคงมั่นในการที่จะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนเอกชนแม่แบบนะคะ ในการนำเอานวัตกรรมการศึกษาแนวใหม่เนี่ยค่ะ เข้ามาปรับใช้ในระบบการจัดการเรียนการสอนในประเทศไทยได้ต่อไปค่ะ โดยผลนะคะของการที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะจากการเรียนการสอนนะคะในการใช้หลักสูตรของโรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยค่ะ ในระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษาเนี่ยค่ะเขาก็มีการจัดทั้งเป็นหลักสูตรไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ โดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ที่ก่อให้เกิดความก้าวหน้าในการเรียน และก็ยังทำให้เด็กในช่วงวัย 3-11 ใน 2 ปีแรกเนี่ยค่ะ ในการเรียนในอนุบาลนั้นเนี่ยค่ะ เป็นไปตามการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบปฐมวัยของประเทศอังกฤษนะคะ นักเรียนเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ในบริบท 2 ภาษา มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องผ่านการเล่นนะคะ โดยจะสอดแทรกทักษะภาษา วัฒนธรรมไทยผ่านการเรียนรู้แบบประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้อย่างท้าทายที่เหมาะสมไปตามช่วงวัย รวมถึงประสบการณ์ต่างๆนะคะ ตลอดการเรียนรู้จากการเรียนผ่านการเล่นนะคะ จนไปถึงการฝึกทักษะการแก้ปัญหาด้วยตนเอง โดยอำนวยศิลป์เนี่ยเขาจะมีการฝึกนะคะ นักเรียนของเขาเนี่ยตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะ ให้รู้จักการแก้ปัญหาด้วยตนเอง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าร่วมกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ผลจากปัญหา เห็นไหมคะว่าเขาจะให้ความสำคัญของการคิดตั้งแต่เริ่มแรกเลย เมื่อนักเรียนเนี่ยมีทักษะในการพัฒนาตนเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ นักเรียนเหล่านี้ค่ะเขาก็จะมีทักษะแบบองค์รวมที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเริ่มค้นพบจุดแข็งนะคะ ทั้งด้านวิชาการ ด้านความสนใจในสายวิชาต่างๆของตนเองได้นะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เนื้อหาต่างๆอย่างจริงจังเนี่ย เมื่อเข้าไปในระดับ มัธยมศึกษาเนี่ยค่ะเขาก็จะได้เรียนรู้เนื้อหาในส่วนนี้ นั่นหมายความว่านะคะในระดับอนุบาลและก็ประถมเนี่ยเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จัก คิดก่อนคิดอย่างเป็นระบบผ่านการเล่นหรือผ่านการกระบวนการแก้ปัญหาต่างๆ ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ รู้จักค้นพบนะคะสิ่ง จุดเด่นนะคะที่อยู่ในตนเองนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดในระดับชั้นมัธยมศึกษาได้นะคะ เมื่อเขารู้แนวทางของเขานะคะ ว่าเขาสามารถ ไปได้ถึงระดับไหนนั่นเองค่ะ โดยหลักสูตรและการเรียนรู้ของโรงเรียนอำนวยศิลป์นะคะ เขาก็จะแบ่งออกเป็นระดับชั้นและก็ช่วงชั้นต่างๆนะคะ ตั้งแต่ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา แล้วก็ระดับมัธยมศึกษานะคะ โดย การจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่ะของโรงเรียนก็จะแบ่งออกเป็น Key Stage นะคะ ในระดับอนุบาลนะคะ ก็ตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 1 เนี่ยจะเป็น Key Stage 1 ค่ะ แล้วก็ระดับประถมศึกษานะคะ ก็คือประถมศึกษาปีที่ 2 จนไปถึงประถมศึกษาปีที่ 5 เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น Key Stage 2 นะคะ แล้วก็ระดับมัธยมศึกษานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 6 จนไปถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก็จะเรียนตามหลักสูตรอังกฤษนะคะ ที่ได้มีการนำมาใช้แล้วก็ควบคู่ไปกับตามหลักสูตรไทยนะคะ หลักสูตรและการเรียนรู้ระดับอนุบาลและก็ระดับประถมศึกษาเนี่ยค่ะเขามีการจัดนะคะให้เรียนได้ทั้งหลักสูตรไทยและก็อังกฤษนะคะ มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้นะคะ ที่ก่อให้เกิด ความก้าวหน้าในการเรียนนะคะ โดย จะทำให้นักเรียนในช่วงวัย 3-11 ปีเนี่ยค่ะ เป็นการเรียนนะคะ ในลักษณะของหลักสูตรปฐมวัยของอังกฤษอะค่ะ นักเรียนเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ตามบริบทนะคะ บริบท2ภาษาแล้วก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านการเล่น โดยจะมีการสอดแทรกนะคะ ทักษะภาษาและก็วัฒนธรรมไทยเนี่ยผ่านการเรียนรู้แบบอังกฤษนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้อย่างท้าทายค่ะ แล้วก็เหมาะสมกับช่วงวัยรวมถึงประสบการณ์ต่างๆนะคะ ตลอดการเรียนรู้จากการเรียนผ่านการเล่น จนไปถึงการฝึกทักษะการแก้ปัญหาด้วยตนเอง โดยข้อ สังเกตนะคะของโรงเรียนนี้นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยมีการพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียนเนี่ยตั้งแต่ระดับอนุบาลเลย ในระดับนี้ค่ะเขาจะเริ่มให้เด็กเนี่ยค่ะมีการฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าร่วมกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ผลของการแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยมีการพัฒนาทักษะของตนเองมากยิ่งขึ้นเนี่ย นักเรียนก็จะมีทักษะแบบองค์รวมที่ดีขึ้นนะคะ หลากหลายมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ค้นพบจุดแข็งนะคะ ด้านวิชาการและความสนใจของตนเองในด้านต่างๆ มากยิ่งขึ้น โดยนักเรียนเนี่ยจะมีการนำเอาความรู้เนื้อหาในส่วนของได้เรียนรู้ไปในระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้เรียนอย่างจริงจังนะคะ ในสิ่งที่ตนเองสนใจในระดับมัธยมศึกษานั่นเองค่ะ โดยในระดับมัธยมศึกษานะคะ ของโรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยก็คือจะเป็น Key Stage 3ถึง5นะคะ ใน Key Stage 3เนี่ยนักเรียนเนี่ยจะได้ศึกษาตามหลักสูตรอังกฤษนะคะที่มีความกว้างขวางแล้วก็เรียนโดยเจ้าของภาษานะคะ ก็คือเป็นครูชาวต่างชาตินะคะ เด็กเนี่ยจะได้เรียนพวกวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ภาษาอังกฤษ มนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็พละศึกษานะคะ ในด้านของ Key Stage 4 นะคะ นักเรียนเนี่ยได้ศึกษา 5 วิชาหลักนะคะสำหรับนำเอาไปสอบเทียบนะคะ ระบบของอังกฤษที่มีชื่อว่า IGCSE นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบสอบเทียบของอังกฤษเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องเรียน 5 วิชาหลักก็คือวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และภาษาไทยนะคะ โดยจะมีวิชาเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนได้เลือกเรียนนะคะสำหรับในการสอบเทียบ IGCSE ได้ด้วยนะคะ Key Stage 5เนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องเลือกสายการเรียนแล้วนะคะ ซึ่งสายการเรียนก็ขึ้นอยู่กับความสนใจความถนัดของนักเรียนนะคะ โดยสายการเรียนเนี่ยก็คือจะแบ่งออกเป็น 3 สาย สายแรกก็คือเป็น Pathway 1 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสายการเรียนตามหลักสูตรไทยทั่วไปเลย รวมถึงมีหลักสูตร A Level นะคะ 2 วิชา แล้วก็มีการสอบ IELTS ด้วยนะคะ Pathway 2 นะคะ ก็คือจะเป็นการสายการเรียนนะคะ ตามหลักสูตรไทย จะเป็นสายวิทยาศาสตร์ รวมถึงหลักสูตร A Level 2 วิชา แล้วก็การสอบ IELTS เช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของ Pathway 3 นะคะ จะเป็นสายการเรียนนะคะ หลักสูตรนานาชาติ วิชา Global Perspective A Level นะคะ รวมถึงหลักสูตร A Level เพิ่มเติมมา 3 วิชา แล้วก็มีการสอบ IELTS รวมไปถึง Thai Study นะคะ นอกจากนี้เนี่ยค่ะ โรงเรียนก็ยังมีกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้เลือกทำได้อย่างหลากหลาย สามารถร่วมทำกิจกรรมกับโรงเรียนได้นะคะ
การพัฒนาทักษะต่างๆของโรงเรียนอำนวยศิลป์ โรงเรียนอำนวยศิลป์เป็นโรงเรียนส่งเสริมการคิดขั้นสูง เน้นการส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะอันเป็นประโยชน์ ซึ่งได้จากประสบการณ์ที่นักเรียนได้รับจากบริบทต่างๆ นักเรียนจะได้รับการสนับสนุนให้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ตลอดการศึกษาและพัฒนาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ นักเรียนจะได้รับการคาดหวังให้เป็นผู้คิดอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนอำนวยศิลป์ยังส่งเสริมให้นักเรียนอภิปรายปัญหาต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองในฐานะนักแก้ปัญหาและนักคิดค้นสิ่งใหม่ การประเมินและการวัดผลของโรงเรียนอำนวยศิลป์ ในระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ในแต่ละรายวิชาจะมีตารางการประเมินการพัฒนาการของผู้เรียน ที่ได้รับการปรับเกณฑ์และทักษะต่างๆ ให้เหมาะสมกับความสามารถของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น โดยโรงเรียนจะไม่เน้นวิธีการสอบ เพื่อวัดระดับความรู้ความสามารถของนักเรียน แต่จะใช้การประเมินของครูเป็นหลักสำคัญในการประเมินพัฒนาการของนักเรียน ในชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ครูประจำชั้นของแต่ละห้องจะประชุมกันเพื่อหารือถึงพัฒนาการ และผลของพัฒนาการของนักเรียนในแต่ละช่วงชั้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจะเป็นการประเมินผลที่เน้นให้เห็นจุดเด่นหรือจุดด้อยของนักเรียน ซึ่งอิงจากความสำเร็จและแรงจูงใจเชิงบวกของนักเรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งสอนให้นักเรียนเห็นความสำคัญของความสำเร็จทีละขั้น การประเมินผลการเรียนจะสนับสนุนให้เกิดการพูดคุยระหว่างครูและนักเรียน ทั้งด้วยวาจาและด้วยลายลักษณ์อักษร การประเมินผลจากหลักฐานที่หลากหลาย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหมาะและให้ครอบคลุมทุกบริบทด้านการศึกษา การบูรณาการการเรียนรู้ในด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและภูมิใจในผลงานของตนเอง การประเมินและวัดผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนจะเป็นไปตามหลัก Two Star and a Wish การประเมินและวัดผลนั้น ได้รับการออกแบบเพื่อให้นักเรียนมุ่งไปยังมาตรฐานที่สูงขึ้น และวางแผนในการเรียนรู้ในขั้นต่อไป โปรแกรมที่ให้การสนับสนุนการเรียนรู้ของโรงเรียนอำนวยศิลป์ ประกอบด้วยกัน 3 โปรแกรมก็คือ Engage Enhance Lexia Core5 Engage กับ Enhance ก็จะเป็นโปรแกรมการเรียนเสริมภาษาอังกฤษ ส่วน Lexia Core5 คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ช่วยสนับสนุนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ เทคโนโลยีของโรงเรียนอำนวยศิลป์ โรงเรียนอำนวยศิลป์นับตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอำนวยศิลป์ได้พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ครอบคลุมการเขียนโปรแกรมการคิดเชิงประมวลผล เว็บ 2.0 การใช้ซอฟต์แวร์และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้นักเรียนออกแบบและสร้างสรรค์ผลงาน นักเรียนจะได้เรียนรู้ทักษะเหล่านี้ผ่านหัวข้อหลักสูตรที่บูรณาการทางภาษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ และดีไซน์เทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาการคิดและการเรียนรู้ของนักเรียนในทางที่ดี นอกจากการจัดการเรียนรู้แล้วยังมีความพร้อมในด้านอุปกรณ์ที่ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ในชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะจัดการเรียนการสอนเชิงประมวลผล นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้วิชาโรบอติกส์และใช้ทฤษฎีอัลกอริทึม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทางโรงเรียนได้ใช้โปรแกรม Build Your Own Device Program โดยนักเรียนสามารถนำ iPad ของตนเองมาใช้งานผ่าน Google Apps และทำงานร่วมกับเพื่อนนักเรียนและครู ก่อให้เกิดผลดีในการทำงานร่วมกันระหว่างกลุ่มนักเรียน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จะจัดการเรียนรู้ผ่าน Google Classroom ซึ่งเป็นการเรียนการสอนเสมือนจริง รูปแบบหลักของทางโรงเรียน นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงเอกสารประกอบการเรียนการสอน และสื่อต่างๆ ที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนมีอิสระในการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเตรียมตัวในการเรียน ความสำเร็จของโรงเรียนอำนวยศิลป์ 93% ของนักเรียนที่สอบผ่านการสอบ IGCSE หรือเป็นการสอบเทียบวุฒิในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเป็นระบบของประเทศอังกฤษ และการสอบวัดผลการศึกษาระดับชาติหรือ O-NET ทั้งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 การจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันของโรงเรียนอำนวยศิลป์ โรงเรียนอำนวยศิลป์ยังคงจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างราบรื่นตามพันธกิจของโรงเรียน ด้วยมาตรฐานการศึกษาที่ดีที่สุดในยุคดิจิทัล ผ่านการใช้เครื่องมือและกลยุทธ์การคิดต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนออนไลน์ โดยพันธกิจที่ว่าเราก้าวหน้าทันโลก เราคือผู้นำ เราคือนักคิด โดยรางวัลการันตีของโรงเรียนอำนวยศิลป์ โรงเรียนอำนวยศิลป์ได้รับการรับรองสถานะจากมหาวิทยาลัยเอ็กซิเตอร์แห่งสหราชอาณาจักรให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมการคิดขั้นสูง ข้อเสนอแนะ โรงเรียนอำนวยศิลป์ถือเป็นสถานศึกษาต้นแบบของการศึกษายุคใหม่ ควบคู่ไปกับการพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน เห็นถึงความสำคัญของทักษะการคิดที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน จึงมีการนำนวัตกรรมการศึกษา มาพัฒนาการคิดของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา ให้ความสำคัญกับครูผู้สอน หลักสูตรของโรงเรียนจึงมีการเปลี่ยนแปลงตามสังคมที่เกิดขึ้น มีความยืดหยุ่น รวมทั้งมีการวัดประเมินผลที่หลากหลายรูปแบบ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลากหลายด้าน โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี การสอนการคิดเชิงประมวลผล ซึ่งสอดแทรกอยู่ในหลักสูตรตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล เป็นการแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีทักษะการคิดในระดับพื้นฐาน จนไปสู่การคิดขั้นสูง สถานศึกษาอื่น ๆ สามารถนำแนวคิด กิจกรรม รวมทั้งการวัดประเมินผล ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาของตนเอง โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับครูผู้สอน ผู้ที่จะเข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อน กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะการคิด มีกระบวนการกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านการเตรียมความพร้อมจากสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้ว่าโรงเรียนอำนวยศิลป์เป็นโรงเรียนต้นแบบที่มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่การคิดขั้นสูง